สวัสดีครับอ่า วันนี้ผมจะมา เอา Windows Phone นะครับ มาขายเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ก็ Windows Phone นะครับ ห้าสองศูนย์ นะครับ ซื้อแล้ว ส่ง แถมให้นะครับ สิบหกกิกนะครับ ซื้อเมมแถมให้ สิบหกกิก เครื่องไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีรอยเลย เพราะว่าไม่เคยใช้งานมีประกันอยู่ประมาณ ห้า เดือนนะครับ แล้วก็นะครับ กล้อง ทุกสิ่งทุกอย่างโอเค ดีหมดลื่นไหลนะครับ ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกล้องกัน เป็น smart camera นะครับ ถ่ายด้วย auto run นะครับ เลือกภาพที่ดีที่สุด ในใบเดียวใน สิบ ใบ อ่า อ่า นะครับ ถ่ายทีเดียวนะครับ มันจะเลือกภาพที่ดีที่สุดมาให้เราดู อ่า นะครับ อ่ะ ทีนี้ เราไปดู ระบบอื่นมั่งนะครับ ใช้ง่ายนะครับ จับครั้งแรกดูก็รู้สึกสนุกแต่ว่าที่ ไม่ได้ใช้เพราะว่าใช้อย่างอื่นแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ระบบการดูทีวีบ้าง สามารถดูทีวีผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ นะครับ อ่ะ มาดูกัน นะครับ มีเนื้อหาข่าวอะไรมากมายนะครับ เล่นง่ายใช้ง่ายนะครับ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ความรวดเร็วค่อนข้างจะสูงนะครับ แป๊บๆเดียวก็สามารถ ดูได้นะครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตาเอ็กซ์สารสกัดจากสาหร่ายแดง
อือฮึ เสียงชัดเจนนะครับ อือฮึ
Search Entertainment ร่วมกับจี
อือฮึ
เอ็ม เอ็ม Grammy ผุดโปรเจกต์พิเศษหล่อมากๆคอนเสิร์ตในประ
โอเค ไปก่อน โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ซื้อส่งให้นะครับ นะครับ ก็โทรนัดมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่งไปให้ด้วยตัวเองนะครับ นะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ นี่ก็ติดต่อมา